ดูงานประกอบให้เรียบร้อย อันนี้ชั้นวางจานนะครับ ชั้นวางจาน ผลงานออกมา ตัดเองทำเอง เถ้าแก่ไม่ยุ่งเลย ขายเองก็มี พูดไป ดูครับ ประกอบเองนะครับ อันนี้เขาเรียกชั้นวางจานนะครับ อันนี้เป็นชั้นนะครับ อันนี้คือช่าง ช่างประกอบงาน ช่างสอน สอนทุกอย่าง อันนี้ช่างที อันนี้กำลังทำอะไรครับ ทำอะไร ทำอะไรช่าง